สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำลายต่อดอกแบบนี้กันนะคะ ไว้สำหรับทำเสื้อทำปลอกหมอนก็ได้นะคะ ลายแบบนี้นะ ขึ้นโซ่ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ทำเป็นวงกลม ทำโซ่ สี่ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็ม จิ้มลงในช่องนี้นะคะ ปลดสอง และปลดสอง โซ่หนึ่งกั้น พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งกั้น เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด สิบสองหลักนะคะ รวมกับโซ่นี้ด้วยเป็นสิบสองหลักนะ ทำจนครบแถวเลยค่ะ พอครบสิบสองแล้ว เราก็เชื่อมต่อกับหลักแรกนี้เลยค่ะ ตัดไหมเลยค่ะ ต่อไปสีเหลืองนะคะ จิ้มเข็มลงไปในช่องนี้ค่ะ ควักไหมขึ้นมา ทำโซ่สามครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ จิ้มลงในช่องเดิม ปลดทีละสองนะคะ แล้วค้างคาไว้อย่างนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปลดหมดนะ พันหัวเข็มอีกสองครั้ง ปลดสอง ปลดสอง หนึ่งกลีบจะมีสามหลักนะคะ หนึ่งกลีบจะมีสามหลักนะ แบบนี้แล้วเราก็รวบปลดทีเดียวเลย และทำโซ่สี่ครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งและลงช่องถัดไปค่ะ แล้วทีนี้ก็ปลดรวบเลยค่ะ โซ่สี่ครั้ง เราจะทำแบบนี้จนรอบเลยนะคะ จะได้ทั้งหมดสิบสองกลีบนะคะ สิบสองกลีบนะ แล้วก็เชื่อมกับหลักแรกนี้เลย โซ่หนึ่งล็อกไว้นะ แล้วก็ตัดไหม สีต่อไปนะคะ ทำโซ่หกครั้งค่ะ มาลงช่องนี้ จนรอบเลยนะคะ ทำโซ่หกครั้ง ลงช่องนี้ ทำจนรอบเลยค่ะ ทำโซ่สองครั้งค่ะ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ ทำโซ่สามค่ะ พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอลงช่องนี้ สี่ครั้งนะคะ ปลดสอง ปลดสอง ทำโซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอลงอีกข้างนี้สี่ครั้ง โซ่สาม เกี่ยวตรงนี้ โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้ง สลับกันแบบนี้จน รอบเลยนะคะ ค่ะ ทำจนรอบเลยนะ พอทำครบแล้วนะคะ ทำโซ่สาม จิ้มลงตรงช่องนี้ โซ่สองค่ะ ตรงนี้นะคะ ทำโซ่สาม จิ้มลงตรงหัวนี้ค่ะ ลงตรงช่องนี้ด้วยนะคะ สองครั้งนะคะ ทำโซ่ห้าครั้งค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงในช่องนี้ก่อน สองครั้ง ต่อไปก็ไล่ตาม ช่องโซ่นี้เลยค่ะ จะมีอยู่หกหลักนะคะ แถวที่สองนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ โซ่สามค่ะ ลงตรงนี้นะคะ โซ่สาม โซ่สาม พอหนึ่งคอ ไล่ตามหลักไปเลยค่ะ เราจะทำดอกแรกไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำ ดอกที่สอง พอเราทำดอกที่สองมาถึงแถวแถวแรกนี้แล้วนะคะ เราก็ เอาดอกที่สองมาค่ะ เอ้ย เอาดอกแรกมาค่ะ เราจะต่อนะคะ เอามุม เราขึ้นมาตรงนี้ก่อนค่ะ ขึ้นโซ่สามตรงนี้ทำ ทำกลีบตรงนี้ก่อนนะคะ ขึ้นโซ่ตรงโซ่ตรงนี้ทำสองนะคะแล้วก็หยิบดอกนี้ขึ้นมา เชื่อมต่อกับตรงนี้ค่ะ โซ่สอง แล้วเราก็ มาทำกลีบตรงนี้ให้เสร็จค่ะ ลงไปในช่องนี้สอง สองหลักนะคะ แล้วก็ทำไล่ช่องไปเลยค่ะ พอถึงตรงนี้เสร็จ ทำโซ่สองนะคะ แล้วก็เอาดอกฝั่งนี้มา เชื่อมกับหลักนี้ โซ่สอง ฝั่งนี้ นะคะจะสลับนะคะ สลับ โซ่สอง ตรงนี้ ตอนนี้ ก็มาลงตรงนี้เลย โซ่สอง แล้วก็ทำรอบที่สองไปให้ครบแถวค่ะ จบแถวแล้วค่ะ โซ่หนึ่งล็อกไว้ ดอกต่อไปเราก็มาสับหว่างตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เป็นดอกแบบนี้ ลองไปฝึกกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ